สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสอนทฤษฎีดนตรีตะวันตกกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่คลิปคลิปคลิปที่สามละมั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ อ่า ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าผมนึกได้ว่าผมพลาดไปอย่างหนึ่งนะไม่ไม่ ไม่ได้หมายความว่าผมสอนผิดนะในคลิปที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็เออถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่าไอ้คำว่าพลาดนี่ก็คือผมลืมไปอย่างหนึ่งนะ ก็คือเรื่องล่าสุดนะในคลิปที่สองนะฮะ ก็คือเรื่องอ่าความยาวโน้ตนะครับผม ความยาวของตัวโน้ตของทฤษฎีดนตรีตะวันตกนะ หรือว่าดนตรีสากลเนี่ย มันเหลืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะ ก็คือโน้ตบางตัวเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อบางทีมันจะมีเครื่องหมายที่แบบกำหนดให้โน้ตมันยาวกว่าปกติอยู่นะฮะ ซึ่งก็คือ อ่ายกตัวอย่างเช่น อ่านี้แล้วกันนะฮะ สมมติว่าเป็นกุญแจซอนนะฮะ อ่า ถ้าเป็นกุญแจซอนหัวตรงนี้ก็จะเป็นตัวโดนะฮะ อ่า สมมติว่า อ่า เป็นเพลง เอ่อ สี่สี่แล้วกันนะ อ่า ทำ signature มาตรฐานนะ อัตราจังหวะ สี่สี่ นะฮะ โน้ตตัวขาวหนึ่งตัวจะมีค่าเท่ากับสองจังหวะใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาอยากเขียนสามจังหวะให้มันเป็นสามจังหวะต่อเนื่องกันแบบ ดาสองสามแบบเนี้ยเขาจะเขียนยังไงนะฮะ ก็จะมีอยู่สองวิธีนะ วิธีแรกก็คือเขียนแบบนี้นะ นี่ปึ๊บ แล้วก็โยงมานี่นะฮะ สมมุติว่าเป็นโน้ตตัวโดนะ อันนี้ก็เป็นตัวโดนะฮะ โดนะครับผม โด ซึ่งก็ก็คือโน้ตตัว C นั่นแหละนะฮะ บางที่เขาก็จะเรียก C บางที่ก็จะเรียกโดนะฮะ แต่ว่าผมถนัดเรียกโดมากกว่านะ เพราะผมโตมากับระบบนี้นะ อย่างที่ผมเคยพูดไป อ่ะ คือเครื่องหมายตัวนี้นะ ที่เป็นเครื่องหมายโยงเสียงนี่นะฮะ ตามตำราเขาจะใช้คำว่า tie นะฮะ นี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวนะ อ่า tie นะฮะ ที่แปลว่าเชื่อม แปลว่าต่อ แปลว่าผูกนะฮะ tie นะครับ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวจะมีคนมาถามนะว่า มันคือ slur ไม่ใช่เหรอนะฮะ คือ slur นะฮะ ถ้า ถ้าเป็น slur นี่ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะ สมมติว่ามาอย่างนี้แล้วกันนะ อันนี้โด เร มี อ่า สมมติว่าหนึ่งห้อง หนึ่งห้องพอดี เออ ประมาณนี้นะฮะ ใช่ไหม นี่ก็เป็นโด เร มี อ่า คือผมเขียน ซี ดี อี แต่ว่าเวลาอ่านผมจะอ่านว่าโดเรมีนะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เครื่องหมายเนี้ย อันเนี้ยถึงจะเรียกว่า slur นะ อ่า เห็นความแตกต่างกันไหมฮะ อืม slur นะครับผมเขียนอย่างนี้นะ slur นะครับผม อันนี้ตัว ตัว ตัว U นะ เขียนชัดๆ ตัว U slur ต่างจาก tie ยังไง slur ต่างจาก tie ตรงที่ slur มันจะโยงเสียงที่ไม่ใช่เสียงเดียวกันนะฮะ อ่า อย่างที่เห็นนะก็คือโดเรมีนะครับผม แต่ถ้าเป็น tie มันจะโยงเสียงเดียวกันและทำให้โน้ตตัวนั้นน่ะเล่นต่อเนื่องนะฮะ เอ่อซึ่งเดี๋ยวนะผมเขียนให้มันเข้าใจง่ายดีกว่านะผมว่าโด เร มี อย่างนี้แล้วกันนะฮะ อ่า แบบนี้จะเรียกว่า slur นะฮะ อันนี้คือ slur นะฮะ เขียนอย่างนี้นะ slur อ่า แล้วตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวผมว่าผม เอาใหม่ดีกว่านะฮะเส้นกั้นห้องเดี๋ยวเอาเป็นสีดำแล้วกัน มันจะได้ไม่สับสนนะฮะอ่า นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายไทยมันจะต้องเป็นเสียงเดียวกัน ย้ำว่าเสียงเดียวกันนะฮะ ก็คือเสียงสูงต่ำเสียงเดียวกันนะฮะ octave เดียวกันนะครับผม อย่างนี้ก็จะเป็นโด อันนี้โดสี่นี่ก็จะเป็น C ห้า เออไม่ใช่ อันนี้ C flat ใช่ไหม อันนี้ก็ C ห้า นี่ก็คือ C ห้า ก็คือโดห้านะฮะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการอ่าน ตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องเสียงนะ ถ้าผมจำชื่อภาษาไทยไม่ผิด ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะ อ่าอันนี้ก็คือโน้ต C C ห้า นะฮะ โดห้านะครับ ซึ่งมันจะอ่านว่าไทย เออไม่ใช่ อ่า เครื่องหมายตัวนี้ อ่า เครื่องหมายโยง โยงเสียงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ก็คือตัวไทยนะฮะ อ่าจำ จำให้ดีนะฮะ ก็คือไทยเนี่ยจะต้องโยงเสียงเดียวกันที่อยู่ใน octave เดียวกันนะฮะ ส่วน slur นี่คือต่างเสียงหรือต่าง octave ก็ได้นะ ก็คือมัน มันไม่ใช่ เสียงที่ความถี่เดียวกันน่ะ เออ ความสูงต่ำไม่ใช่ ไม่ใช่สูงต่ำเท่ากันนะฮะ แต่ มันจะมีบางกรณีที่เป็นอย่างนี้นะสำหรับ slur นะฮะ slur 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 เอาก่อน นะฮะ สมมติว่าคุณเจอโน้ตแบบนี้นะฮะ เอา โอเค อย่างลบ อ่ะ อันนี้ต้องขออนุญาตสอนเรื่องนี้ก่อนนะ จริงๆมีมีเรื่องที่จะสอนใน ในบทนี้อยู่นะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องต่อไปที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าอันนี้ขอ recap ในบทนี้แล้วกันนะ บทที่สามนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือลืมนะฮะ นะครับ มันจะมีอยู่กรณีหนึ่งนะฮะ ที่เราจะเรียกว่า slur ก็ได้นะครับผม ซึ่งก็คือ สมมติว่านี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บอ่ะ โน้ตแบบนี้นะ ตัวดำสี่ตัวเสียงเดียวกัน octave เดียวกัน อันนี้ก็ บางที่เขาก็จะเรียกว่า slur นะฮะ อ่า ครับผม แต่ว่า slur นี่ slur slur เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้มันดูง่ายๆแล้วกันนะไว้หมึกปากกาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อืม slur S L R เอ่อ S L U R นะฮะ U R slur นะฮะ ก็คือเป็นโน้ตตัวเดียวกันเสียงเดียวกันที่ถูกโยงด้วย ตัวโยงตัวเดียวกันนะฮะ อันนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า slur ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าบางที่เขาจะเรียกว่า เลกา โตนะฮะ อืม นะครับผม เลกาโต เป็นภาษาอิตาลีนะฮะ แปลว่ายาวนะ ก็คือ เอ่อในทางทฤษฎีดนตรีก็คือเล่นให้มันต่อเนื่องกันนะครับผม อย่างนี้ก็จะเป็นโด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  คือการแบ่งโน้ตเนี่ยมันจะไม่ได้แบ่งแบบ เห็นหัวเห็นหางชัดเจนแบบโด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 นะฮะแต่มันจะเป็นโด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 แบบนี้นะฮะ และอันนี้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ คำแนะนำอย่างหนึ่งนะก็คือหลายๆคนเข้าใจผิดนะโดยเฉพาะคนที่เล่นเครื่องเป่านะเข้าใจว่า slur เนี่ยจะต้องเล่นลมเดียวนะครับผม ห้ามหยุดห้ามหายใจเพิ่มแต่ว่านี้ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่นะคำว่า slur หรือว่า legato เนี่ยที่เป็นเครื่องหมายโยงเสียงเนี้ยจริงๆนี่คือคุณสามารถที่จะหยุดที่จะแบ่งโน้ตได้นะคุณสามารถที่จะหายใจได้นะซึ่งเครื่องหมายหายใจเขาก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายลูกน้ำอย่างนี้นะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันโยงไว้ นะครับผมอย่างที่ผมบอก slur หรือว่า legato เนี่ยต้องเล่นให้มันยาวต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งวรรคหายใจให้มันต่อเนื่องกันนะไม่ใช่คุณจะแบบโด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 อย่างนี้นะอาจจะเป็นโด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 อะไรเงี้ยคือเป็นช่องหายใจนิดหนึ่งนะหรือว่าถ้าคุณเก่งจริงนี่คุณก็ ใช้เอ่อเขาเรียกว่าไงนะระบายลมก็ได้นะเทคนิคระบายลมนะฮะ หรือว่าที่ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ circle breathing เออนั่นแหละนะฮะ ระบายลมแต่ว่า ก็ต้องฝึกกันนะฮะระบายลมฝึกถ้าฝึกไม่ดีนี่คุณสำลักน้ำลายตายห่าได้เลยนะฮะ <laughs> อันนี้ พูดถึงเรื่องเครื่องเป่าเฉยๆนะแต่ว่า ในเครื่องดนตรีอื่นๆเดี๋ยวเราก็ค่อยว่า เราก็ค่อยว่ากันนะฮะอ่านะครับซึ่งอันนั้นมันจะเป็นทฤษฎีการปฏิบัติซึ่งผมผมอาจจะไม่ทำเรื่องนั้นก็ได้นะเพราะว่าอันนี้รายการนี้ก็คือทฤษฎีดนตรีแบบเพียวๆนะฮะ อืมแต่ว่าก็ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะทำก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เอาเรื่องของทฤษฎีก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งไปถึงเรื่องปฏิบัติเลยนะโอเคประมาณนี้นะ slur legato นะครับผม บางที่ก็จะใช้ แยกกันบางที่ก็จะเรียกเป็นอันเดียวกันเลยนะแต่มันจะไม่ใช่ tie นะ tie ก็คือ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ tie ถ้าในกรณีที่มันเป็นโน้ต ตัวเดียวกันเสียงเดียวกันหลายๆตัวแต่ต้องการให้มันเล่นต่อเนื่องเนี่ยเวลาที่คุณจะเขียน tie คุณต้องเขียนแบบหัวต่อหัวอย่างนี้นะฮะ มันถึงจะเรียกว่า tie นะครับผม แล้วเวลาเล่นนี่เล่นเป็นยังไงครับมันก็จะเล่นเป็นโน้ตตัวกลมนะฮะนี่ตัวดำสี่ตัวมันก็จะเท่ากับโน้ตตัวกลมเลยนะฮะ นี่ก็คือ โดโซสามสี่อย่างนี้เลยนะฮะอ่า นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเวลาเขาเขียนโน้ตเขาจะไม่เขาจะไม่เขียนแบบนี้กันนะนี่เขาจะไม่เขียนอย่างนี้กันนะถ้าถ้าโน้ตยาวอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นตัวกลมไปเลยนะฮะ อ่ามันจะเข้าใจง่ายกว่านะโอเคประมาณนี้นะครับผม และก็ เครื่องหมาย tie นี่ส่วนใหญ่นะครับเรามักจะเจอกับ โน้ตที่มันค่อนข้างจะแปลกประหลาดก็คือมันไม่ได้เล่นอยู่ใน ห้องเดียวกันหรือไม่ได้ขึ้น เอ่อจังหวะแบบตกตกปกตินะฮะอย่างเช่น แบบนี้นะสมมติว่าเป็น สี่ สี่ นะฮะอย่างเช่นโน้ตแบบเอ่อหยุดคาเบต นะครับผมคาเบตหนึ่งชั้นแล้ว ทีนี้คุณจะขึ้นตัวยกตัวนี้ปุ๊บ อย่างนี้นะฮะสมมุติว่าเป็นอ่าเป็นตัวดำ ตัวดำหรือตัวขาวเอาเอาเป็นตัวขาวแล้วกันนะมันจะได้ดูง่ายๆนะ สมมติว่าเป็นโดตัวขาวแล้วคุณต้องการเขียนให้เขาเล่นแบบโดเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามอ่าสี่อันนี้คือเครื่องหมายหยุดนะฮะเครื่องหมายหยุดตัวดำเครื่องหมายหยุดหนึ่งจังหวะนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาเส้นกั้นห้องออกก่อนนะ <laughs> เครื่องหมายหยุดหนึ่งจังหวะเพราะในหนึ่งห้องมันจะต้องมีสี่จังหวะ นะครับผมถ้าไม่ครบสี่จังหวะคุณต้องเขียนตัวหยุดนะฮะอันนี้เป็น อ่าการบังคับเลยนะถ้าไม่งั้นนี่ นักดนตรีที่มาอ่านเนี่ยเขาจะสับสนกันนะฮะ อ่ะทีนี้ Tie เนี่ยหลักๆที่จะเจอเลยนะก็อย่างเช่น โน้ตที่ต้องขึ้นตัวยกนะครับผมโดยเฉพาะเพลงพวกเพลงป๊อปแจ๊สหรือว่าเพลงสมัยใหม่นะเพลงโลกยุคใหม่ๆที่มัน เอ่อไม่ใช่เพลงคลาสสิกแต่ว่าจริงๆคลาสสิกก็มีแหละอ่ะจริงๆก็หลายเพลงอยู่นะฮะอ่ะอย่างเช่นเพลงที่ขึ้นจังหวะยกนะฮะเขาก็จะเขียน Tie ไว้อย่างนี้ถ้าเขาต้องการให้คุณเล่นแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งทานอย่างนี้นะฮะ อ่ะตบมือให้ฟังเลยแล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ทา แบบนี้นะฮะ อ่ะก็คือโน้ตตัว คาเบตเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีมือก่อนนะ คาเบตคาเบตตัวนี้เนี่ย คาเบตตัวนี้นะฮะกับตัวขาวตัวนี้เนี่ยจะต้องเล่นเล่นเป็นโน้ตตัวเดียวกันซึ่งมันก็จะเท่ากับ สองแล้วก็หนึ่งส่วนสองแต่หนึ่งส่วนสองจะขึ้นก่อนก็คือขึ้นที่จังหวะหนึ่งยกนะฮะอันนี้เป็นจังหวะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย หนึ่ง ยกนะฮะอ่าทำไมลายมือผมทุเรศอย่างเงี้ยวะเนี่ยจังหวะหนึ่งยกนะฮะอ่า นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้คือจังหวะหนึ่งยกนะฮะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนลูกศรทำไมอืมปากกามีปัญหาแล้ว ปึ๊บนี่นะฮะก็คือเป็นจังหวะหนึ่งยกนะฮะ แล้วก็จะไปเชื่อมกับอีกสองจังหวะที่อยู่ที่อยู่ภายหลังซึ่งก็คือตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบทุยมันก็เลยเป็นจังหวะสองเศษหนึ่งส่วนสองนะก็คือสองครึ่งนั่นแหละ นะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ นั่นแหละครับหลักๆไทยก็จะเจอแบบนี้แล้วก็จะเจอในกรณีที่เป็นโน้ต ข้ามห้องด้วยนะฮะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวโน้ตข้ามห้องนะอย่างเช่นอย่างนี้นะ สมมติว่าเราเล่นมาอย่างนี้ปุ๊บ แต่ทีนี้อ่าสมมติว่าตัวนี้ลงมาเป็นตัวทีแต่อยากจะให้มันเล่นยาวกว่าหนึ่งจังหวะก็คือข้ามห้องไปเลยนะฮะ อ่าสมมติว่าเอาใหม่สิอ่าตัวทีลงมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วตรงนี้อ่าเป็นตัวกลมเอาเป็นตัวกลมแล้วกันนะมันจะได้เต็มเต็มห้องขี้เกียจเขียนเยอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับเพราะว่า <coughs> สาเหตุที่ต้องโยง Tie เพราะว่า โน้ตอ่า โน้ตตรงเนี้ยอ่าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเนี้ยมันคือโน้ตที่อยู่ในห้อง ห้องเดียวกัน ซึ่งมันเต็มห้องแล้ว จังหวะมันเต็มห้องแล้วนะฮะแต่ว่าโน้ตตัวโน้ตตัวดำตัวเนี้ยตัวดำตัวเนี้ยอ่าอยากจะให้เล่นยาวกว่าตัวดำให้มันไปเชื่อมกับห้องถัดไป คุณก็ต้องเขียนเป็น Tie อย่างนี้นะ นี่นะครับ ซึ่งมันก็จะเท่ากับห้าจังหวะนะฮะ อ่าห้าจังหวะ แต่มันจะไม่ลง แต่มันจะไม่เออมันจะไม่ลงห้องนะ เพราะว่ามันมันเพราะว่าตัวนี้มันขึ้นก่อนห้องนะฮะแล้วมันก็จะเชื่อมไปหาตัวกลมเลยนะโอเคหวังว่าจะไม่งงกันนะ นะครับประมาณนี้นะฮะที่เราจะเจอ Tie บ่อยๆนะครับ และ เมื่อกี้นี่ผมพูดว่าการเขียนสัญลักษณ์ให้ตัวโน้ตเล่นยาวกว่าปกติเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมอันนี้คือแบบแรกนะก็คือใช้เครื่องหมาย Tie และเครื่องแบบทุยและแบบที่สองนะก็คือ เอาเปลี่ยนสีดิเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมปากกาจิ้มไม่ได้ฮัลโหล โอเคได้แล้ว ปากกามีปัญหานิดหน่อย <laughs> อ่ะแบบที่สองก็คือการใช้คือประจุดนะฮะเครื่องหมายจุด ประจุดแต่อันนี้เนี่ยจะประจุดที่โอ้ย ประจุดหลังตัวโน้ตนะฮะ หลังหัวโน้ตนะครับผม นะครับหลังหัวโน้ตแบบนี้นะฮะซึ่งจุดเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตที่ อยู่ข้างหลังจุดนะฮะซึ่งตัวขาวครึ่งหนึ่งของตัวขาวมันก็คือตัวดำเพราะฉะนั้น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเครื่องหมายหยุดไว้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นในห้องนี้นะครับผมในห้องนี้ในห้องแรกนะฮะ มันจะมีค่าเท่ากับ เอามือแปะไปโดนอีกมันจะมีค่าเท่ากับตัวขาวที่ไทยไปหาตัวดำแล้วตรงนี้ก็เขียนเป็นเครื่องหมายหยุดไว้ แบบนี้นะฮะอันนี้คือความหมายเดียวกันนะฮะอ่า แต่ทีนี้คีตกวีหรือว่าคนเขียนโน้ตบางคนเขา เขาจะไม่เขาจะไม่นิยมเขียนอย่างนี้นะเพราะมันรกนะฮะแล้วมันอาจจะทำให้สับสนต่อการเล่นได้นะว่าแบบ เอ้ยคนเล่นนี่เราควรที่จะเล่นจะเล่นไงจะเล่นเป็นตัวขาวที่มันเลกาโต้ไปหาตัวดำไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเชื่อมกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเข้าใจว่าเป็นเชื่อมกันนั่นแหละ นะฮะแล้วอย่างคืออย่างที่บอกนะมันมันรกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในหนึ่งห้องจังหวะมันยังไม่เต็มเนี่ยเขาจะเขียนเป็นประจุดเอานะเขาจะเรียกว่าโน้ตประจุดหรือว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ โน้ตประจุดเออ โน้ต โน้ตโอ้ย โน้ตนี่ต้องเขียนด้วยไม้โทนะฮะอ่าสะกดด้วยต่อเต่าโน้ตประ ประจุดนะฮะภาษาอังกฤษก็คือ dotted นะฮะ dotted ก็คือ โน้ตที่โดน dot โดนจุดนะฮะ dotted note นะฮะอ่า ถ้ามีหลายตัวก็เติม s เข้าไปนะแต่นี่มีตัวเดียวก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะ dotted note นะฮะโน้ตประจุดนะครับเพราะ <coughs> เพราะฉะนั้นการที่คุณเจอโน้ตประจุดนี่คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าครึ่งหนึ่งของโน้ตที่โดนประจุดเนี่ยมันเท่ากับ เท่าไหร่นะอย่างเช่นตัวขาวนี้อย่างที่บอกไปนะก็คือ ตัวขาวประจุดก็คืออ่าครึ่งหนึ่งอ่าตัวขาวที่บวกไปอีกครึ่งหนึ่งของตัวขาวก็คือตัวดำนะฮะ นั่นแหละครับก็คือเป็นสามจังหวะนะเพราะฉะนั้นโน้ตทั้งสองห้องนี้ ตามทฤษฎีมันมีค่าเท่ากันนะฮะอืมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะคุณอย่าไปสับสนนะอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนะในห้องนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวขาวที่จะ เป่าแบบ เลกาโต้ไปหาตัวดำนะฮะอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะจริงๆมันคือเชื่อมกันเป็นสามจังหวะนะครับผม ประมาณนี้นะอ่ะและทีนี้นะครับผมมันจะมี อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่บางทีเราจะเจอได้ในเพลงสมัยใหม่นะใช้คำว่าสมัยใหม่เลยก็ได้นะ จริงๆสมัยเก่าเขาก็เคยเขียนกันแล้วแหละ ก็คือโน้ตที่แบบอ่ะหยุดจังหวะยกเอ้ยหยุดจังหวะตกอันนี้เครื่องหมายหยุดจังหวะ อ่าเครื่องหมายหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นนะ อ่าแล้วก็เป็นอย่างนี้นะอ่าปึ๊บบางที่อาจจะเจอนะ แบบนี้นะ ปึ๊บ อันนี้คืออะไรอันนี้คือ เออเดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือโน้ต แบบนี้นะฮะ ตัวดำประจุดก็คือตัวดำหนึ่งจังหวะที่ เพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่งของมันก็คือตัวเขบ็ตซึ่งก็คือครึ่งจังหวะเพราะฉะนั้น ตัวดำตัวนี้จะมีตัวดำตัวนี้นะตัวดำที่ประจุดตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับแต่ทีนี้มันมาขึ้นที่จังหวะยกเพราะฉะนั้น มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะหนึ่งสองสามสี่ ตา แล้วก็หยุดอีกสองจังหวะนะฮะเพราะว่าทำไมทำไมตรงนี้ถึงเป็นหยุดสองจังหวะ นะเพราะว่าตัวนี้ มันรวมกันเท่ากับสองจังหวะนะฮะสองจังหวะ นะครับผมซึ่ง ถามว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราแยกจุดออกมาเนี่ยมันจะเท่ากับ โน้ตตัวเอ่อโน้ตแบบนี้นะ แบบนี้นะครับนี่ตัวเขบ็ตแล้วก็ตัวดำอย่างนี้แล้วก็หยุดสองจังหวะไปนะมันจะเป็นโน้ตอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับเท่ากันนะมีค่าเท่ากันนะครับสองห้องนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวคือเขียนเครื่องหมายเท่ากับอย่างนี้ดีกว่านะฮะ อ่ามีค่าเท่ากันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับอ่าเพราะฉะนั้นโน้ตไทยอ่าเครื่องหมายเครื่องหมายไทยเนี่ยไอ้เครื่องหมายโยงเสียงเนี่ย เครื่องหมายไทยนะฮะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตัว J สิมันต้องเป็นตัว T ฮัลโหลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไทย นะฮะ เครื่องหมายไทยมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับการประจุดนะฮะซึ่งแล้วแต่ว่าคุณจะเขียนยังไงแต่ การใช้เครื่องหมายต่างๆเนี่ยคุณต้องในกรณีนี้นะฮะเฉพาะเรื่องที่ผมพูดอยู่นะฮะมันจะต้องอ่าคุณจะต้องคำนวณ ให้ดีด้วยว่าในห้องนั้นน่ะมันมีกี่จังหวะอย่างเพลงสี่สี่เงี้ยก็คืออะไรครับตัวดำ ตัวดำสี่ตัวใช่ไหมเพราะว่าตัวดำเท่ากับหนึ่งจังหวะหนึ่งสองสามเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่อ่ะตัวดำสี่ตัวนะครับซึ่งในหนึ่งห้องก็จะมีสี่จังหวะนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องนับให้มันดีๆนะสำหรับใครที่ ไม่รู้วิธีการนับจังหวะตัวโน้ตความยาวของตัวโน้ตถ้าคุณเผลอเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนผมแนะนำให้คุณกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะฮะซึ่งน่าจะเป็นบทที่สองนี่ละมั้งผมก็จำไม่ได้ว่าผมสอนไปกี่บทเออสอนไปอยู่ไม่กี่บทแต่ว่าก็หลงเองนะอันนี้ขออภัย นะฮะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะรู้เรื่องการประจุดอย่างเงี้ยคุณจะต้อง เข้าใจก่อนว่า โน้ตแต่ละตัว มันมีความยาวเท่าไหร่นะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปนะเอาเอาเอาแค่ time six สี่สี่ก็ได้นะ time signature สี่สี่นะง่ายๆมาตรฐานนะ นั่นแหละครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปอันนี้ผมจะพูดอีกรอบหนึ่งนะตัวดำเท่ากับหนึ่งจังหวะเพราะฉะนั้นตัวดำประจุดก็จะเป็นหนึ่งครึ่งนะฮะ และทีนี้บางทีเราจะเจอโน้ตแบบนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตกดย้อนกลับแป๊บ ปึ๊บเอ้าเดี๋ยวนะเส้นกั้นห้องหายด้วยโอเค อ่ะ เราจะเจอโน้ตแบบนี้นะโดยเฉพาะพวกเครื่อง อย่างเบสนะฮะ อ่าไหนๆก็จะเป็นเบสอยู่แล้วอ่าเขียนเป็นกุญแจฟาแล้วกันนะฮะ กุญแจฟาก็จริงๆมัน ตามประวัติศาสตร์ก็มาจากตัว F นะฮะอืมนะครับ สมมติว่าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเป็นโน้ตอย่างนี้นะพวกเบสเนี่ยจะเจอกันบ่อยนะโดยเฉพาะในเพลงปัจจุบันนี้ นะครับตึม แบบนี้นะอืม ตึมตึม ตึมตึมตึม แล้วก็เป็นเส้นกั้นห้องไป เดี๋ยวนะเส้นกั้นห้องปุ๊บ ครับ อ่าเป็นตัวกลมเหมือนกันอ่ะถ้าเจอโน้ตแบบนี้นะซึ่ง ในห้องแรกมันมีตัวดำประจุดนะฮะ อ่ามันก็จะเป็น เดี๋ยวนะมันเป็นตัวดำประจุดแล้วมันลงจังหวะตกด้วยนะอ่ะ เอ่ม ในโน้ตเพลงทั่วไปนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้จริงๆนะเขาจะนับจังหวะตกก่อนนะถ้าไม่มีตัวหยุด ถ้าไม่มีตัวหยุดแบบตัวตัวนี้หรือว่าตัวแบบนี้นำหน้านะฮะ ก็คือให้เข้าใจเลยว่าโน้ตตัวแรกไม่ว่าจะเป็นตัวหยุดหรือตัวที่สั่งให้คุณเล่นก็ตามมันจะลงจังหวะตกเสมอนะฮะ อ่าใช้คำว่าโน้ตทั่วไปนะเพราะมันจะมีแบบพวกที่แบบอุตริเขียนอะไรแปลกๆด้วยนะ อ่าเพราะฉะนั้น ในห้องเนี้ยเวลาอ่านนี่อ่านมันจะทุยลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะเวลาอ่านมันจะอ่านยังไงฮะมันก็จะเป็นอย่างงี้นะอ่าสมมติว่า pick up มาก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ โด โดมีซอนโด อย่างนี้นะเพราะตัวแรกมันเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะฮะอ่าโน้ตตัวแรกนะเพราะฉะนั้นตัวที่ตามมามันก็เลยต้องเป็นหนึ่งส่วนสอง เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะต้องเป็นหนึ่งส่วนสองที่เป็นจังหวะยกนะอันนี้เป็นจังหวะยกนะอันนี้ อ่ามันจะเป็นจังหวะตก ยก แล้วก็ตกนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกพอดีนะฮะนี่ตัวนี้มันจะเป็นจังหวะการนับอย่างนี้นะ อ่า นะครับ อันนี้ก็จะไปเร็วหน่อยนะ อ่า ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหไหนบอกว่าจะเป็นคลิปสั้น แต่ว่าเอาแค่เรื่องความยาวตัวโน้ตที่แบบ อ่า ต่อมาจากคลิปที่แล้วนั่นก็เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะยี่สิบสอง นาทีแล้วนะเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ อืม จริงๆเนี่ยจะไปผมจะพูดเรื่องอะไรวะ เอ้ย ไม่ ไม่บอกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นการสปอยนะ แต่ว่ายัง ยัง ยังอยู่ในเรื่องของพื้นฐานการอ่านโน้ตอยู่นะ แต่ยังไม่แหกไปมากนะครับผม เพราะว่า ค่อยเป็นค่อยไปนะ อันนี้คือตั้งใจจะปูพื้นฐานสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมก่อนนะฮะ ตั้งแต่เรื่อง การอ่านโน้ตแบบง่ายๆเลยนะ ไปจนถึง advance แล้วก็จะแตกไปเรื่อยนะ ทฤษฎี เอ่อ อาจจะเป็นแบบทฤษฎีดนตรีพื้นบ้าน ฝั่งนู้นฝั่งนั้นฝั่งนี้อะไรที่มันเข้ากับดนตรีสากลได้ ดนตรีตะวันตกได้ มัน มันมีทฤษฎีรองรับพวกนี้อยู่นะ อืม ซึ่งเอาจริงๆ ดนตรีเนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไปนี่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ตายสนิทไปซะทีเดียวนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวก เรื่องของทฤษฎีหรือว่าหลักการเนี่ยมันจะไปอยู่กับสายปฏิบัติกับสาย อ่า ตอนนี้เนี่ยจะเป็นสายเทคโนโลยีกันซะมากกว่านะ อย่างเช่น การทำเครื่องดนตรีท้องถิ่นให้มันเล่นในแบบสากลได้อะไรเงี้ย อ่า นะประมาณนี้นะครับ แต่ว่านั่นเดี๋ยวเราค่อยๆว่ากันนะ มันเป็นเรื่อง เทคนิคขั้นสูงอีกทีนึงนะ แล้วก็ออกแนวประวัติศาสตร์ด้วยนะ อ่า สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ถามเข้ามาคอมเมนต์บอก กันได้นะ แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แต่ว่า ขอให้บอกกัน ด้วยความสุภาพนะฮะ เราต้องคุยกันแบบปัญญาชนนะ มีมารยาทกันนิดนึงนะ อ่ะ เพราะว่ารายการนี้เนี่ยไม่ใช่รายการแบบคนถ่อยนะ นี่เป็นรายการแบบผู้ดีนะ ปัญญาชนคุยกันนะฮะ เอาเหตุผลมาฟาดตุ้มตามตุ้มตามใส่กันนี่โอเคผมรับได้นะ แต่ว่าถ้าคุณมาแบบ หยาบคาย ข่มข่มขู่หรือว่ามาแบบข่มเหงกันแบบตัวเองเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่ยอมรับนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ